วันนี้อยู่กับผมไมล็อบบี้นะครับ
นี่ไง
วันนี้อยู่กับคู่แม่ลูกนะครับ อ่านี่คือหน้านะคะ
เอออนนท์อนนท์ถือไว้ถือไว้เออ
ถือไฟไปถือไฟไปเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆหน่อย
อ่านะคะ นี่คือคู่ลูกสาวนะคะกำลังถ่ายรูปจริง ๆ นะครับ ผมจะเอาลง ยูทูบนะ คุณไม่เชื่อใช่ไหม
อนนท์หันหน้ามาตรงเนี้ยเอาไว้
คุณไม่เชื่อใช่ไหม
นอนมาไปทางนี้แฟดแฟดแฟด
โอ้
อ๋อโอเคคือแล้ว
แฟดแฟดเอาแฟดมาตรงนี้ตรงหน้ากูนี่
พี่อ่านมาพี่อ่านพี่อ่าน
อ่า
พี่อ่านมา
อ่า
คนไหนวะพี่อ่านวะ
เนี่ยครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยแม่ไรครับแม่ไรแม่ไรครับ
นนท์เอาไว้ไว้ตรงหน้ากู
นอนมานอนนอนไปขอไฟเลยขอแฟดขอแฟด
เฮ้ยอนนท์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขอแสงขอแสงค่ะขอแสงขอแสง
ย้ำมาย้ำมา
อ่านะฮะ
ขอแสงหน่อยขอแสงหน่อย
นะครับ นั่นพ่อสายนะฮะ อ่า พ่อสายนะครับ
หนึ่งอุ้ยหันหน้ามาเร็วๆเนี่ยเอา
พ่อสาย อ่า นี่ฮะ
ได้ไหนวะ
วอโฟกัสแม่เลย
หนึ่งสองสามฉีด
กล้องอยู่ใส่
เนี่ยผมจะซูมเข้าซูมออกทุกคนวินหัวนะ
นี่กล้องอยู่ตรงนี้
เร็วๆ
หนึ่งสองสาม
แล้วคือบอกเบิ่งกล้องซะ
หนึ่งสองสาม
ชิด
เบิกกล้องเราจานหูเลย
พี่เอ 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 พี่เอ